เฮ้ยเขาจะขอรถอยู่ข้างบนพี่
บนไหนอะบนเขาเหรอตรงสลิง
บนเขาบนเขาตรงสลิงตรงสลิงไงตรงเสาดีแท็ก
เห็นแล้วแล้วแล้ว
อ๋ออยู่ข้างบนเลยพี่
โดนแล้วไอเนี่ยมันจะเอากูแล้ว อย่าไปกลัว พร้อมนัวทุกสถานการณ์อยู่แล้ว
มันไปแล้วมั้ง
มันอยู่นี่อยู่หลังไอ้วอกับพี่นี่
จ้องหน้ากันอยู่
อืม มันจะเอาพี่อะ
ให้มันมาฝั่งนี้
กระสุนหมดนะครับกระสุนหมดนะครับ
มาฝั่งนี้พี่ นอกวะนอกวะ
ไม่น็อกไม่น็อก ดาวดาวดาว นี่ไงสัตว์ โคตรตึง โคตรตึงเกือบตายเฮียกู
เฮ้ยขวาขวา
รถมารถมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหรถเกียร์นี้ด้วย
แล้วมากวนตีนกูน่ะนะ อ้าว
เอาโดนนั่นน่ะเอาพี่พี่ยิงมันเลยยิงมัน
เอ้ยเฮียแม่งไม่กล้าโผล่ไปไอ้ซ้ายจะยิง บาสิวะ อ้าว
ไม่มันมันนี้เฉย
ฮะ
<laughs>
ฮะ ไอ้เพื่อนเหรอ
ฮะ มันง่ายขนาดนี้เหรอ
มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือวะ มึงพามึงพาเชี่ยมึงพากูมาเอาของหน่อยเพื่อน เฮ้ยขวาไอ้เหี้ย
เฮียเป็นเพื่อนกันง่ายจังวะ
เฮ้ยไม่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 กูจะเอาไอ้วอมีไอ้วอไหมมีไอ้วอไหมไอ้วอไอ้วอ เอาไอ้วอมาเพื่อน เอ้ยไอ้เชี่ยมึงไม่มีประโยชน์มึงไม่มีประโยชน์มันให้กระสุนมันให้กระสุนกระสุนมันเยอะแล้วไง
มันให้อะไรมันให้อะไร ไม่เป็นไรให้มันแทงให้มันแทงให้มันแทง
เออให้มันแทงให้เลยเฮ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยกูไปด้วยไม่รู้กูไปด้วย
เออไป นี่มันยามันยามันยาเปล่า เอ้า
เอาเหี้ยไปชนเขาแล้วอ๋อ ไอ้กูกูจะชนกูคนเยอะที่ผายเลยไอ้เหี้ย ตายตายหมดไอ้เหี้ยไอ้วอมมึงไม่มีหรือไง มึงมาหากูมึงไม่ให้ไอ้วอมมึงเป็นปาร์ตี้
มันก็น่าจะไม่
พี่ไปซ่อมไฟมาแล้วเว้ย ช่า หมุนเองกับมือเลยบอกเลย เป็นแบบยังเคย คิดว่าเอาดาบแทงอันนี้มันจะมันจะหยุดย่อไหมกูจะแทงแม่ง
ไม่ ไม่หยุด
<laughs> มึงหยุด หยุดเดี๋ยวนี้
เล่นไก่ใส่เพื่อน
กูนี่จะเต้นไก่ทำมันก่อนนี่ <laughs> ฟูลิ่งแมนกระแดงแกน เฮ้ยรถมาเอาเฮ้ย
กระดาก็
มึงมาจากไหนครับกูอยากจะรู้มาจอดแบ็คมาจอดโอ้โหกูอีกแล้วเวอ
กำลังไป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 
โอ้ยเฮีย
นอกวงไงนะ
อ๋อย่อย่อย่ออ๋อย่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 อ
นอกวงไงนะ อ๋อน่าจะนี่แหละ
โอ้ยมึงก็อุตส่าห์มาย่อกูเนาะนอกวงอ๋อไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ที่มันอยู่หน้าล็อบบี้กับพี่อะแบ็ค
อ๋อที่พี่เต้นสกไก่แต่มานะ
เออไอ้ที่แต่มันส่งหัวใจย่อย่อย่อใส่อะแล้วพี่ก็เต้นกันเลย
มันมันมาคืนนะพี่มันมาเต้นแต่คืนนะ
ก็มาดิ
ระวังนะ
คือมันจะยิงคนดังออก stream อะไรอย่างงี้เปล่าวะมันจะคิดอย่างงี้เปล่าแบ็คยิงคนดังคา stream อะไรเงี้ยยิงคนดังคา
เลยนะความคิดอย่างนั้นนะ
stream แตกหัวแตกหัวร้อนตายอะไรเงี้ยตายงูอะไรเงี้ย แบ็คกูพังมันมากับระเบิดมึง <laughs>
มันน็อกแล้วพี่
เอ้ามึงยิงมาทำไม ไอ้แบ็ค
ขอโทษ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โดนยิงแน่ๆตาหน้า
ยิงแม่งยิง กูไล่บัวมึงอ่ะกูไล่บัวมึงนี่นี่มันยิงมา กูไล่บัวมึงอ่ะกูบอกเลย กูจ่อโคนอด้วย กูจ่อโคนอ
<laughs>
ตายแน่มึงไงแม็ก เออแม็กมึงสู้เอ้ยนี่ไง
แตกสอง
ยังไง ตายปะตายตายคู่ปะ
ได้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 เฮ้ยเมื่อ
เออสวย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 ได้ของแล้วได้ของแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้ลุมเด้
อิ่มอิ่มอิ่ม ไอ้เหี้ยเด็กๆก็ต้องสาบแท่งแน่ๆเลยเหี้ย
อย่าเขาน่าจะด่าเราแน่ๆย่าดักตาหน้าระวังตัวไว้ <laughs> เราเข้าวงเถอะเราเข้าวงเถอะ
กดไลค์แล้วไอ้เหี้ย วางตัวไว้เฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้ เหี้ยไอ้เด็กแม่งไอ้เด็กแม่งแรงรถไอ้เหี้ยกูบอกเลยลองแน่กูบอกเลยไปแล้ว ก็นี่ไงไอ้หนูนั่นน่ะแบ็คแบ็ค แบ็คไอ้หนูข้างหน้ามึงนั่นแหละที่มันดัก
ไหนไหนไหนอีกอีกแล้วเหรอ ฮะ
stream อ่ะนี่
เอาเอาใช่เหรอ
ใช่
เอากูโดนแล้วดักกูโดนแล้ว
<laughs> มึงโดนไม่ไม่เกี่ยวพี่นะพี่ไม่ได้
อ้าว
ทำร้ายพวกหนูอย่าไปยุ่งกับพี่
กูเตรียมปืน เตรียมปืนกูหาบ้านแคมป์แป๊บ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงต้องฆ่ามึงแน่แบ็คไอ้เหี้ยมึงเป็นคนทำร้ายมันไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูเลยเฮ้ยน้องน้องถ้า
ไอ้จ้ามึงมาดิก่อแก้วมามึงมา
น้องน้อง ถ้าดูถ้าถ้าดู stream อยู่น้องไม่เกี่ยวพี่นะโอเคเรารู้กันแค่นั้นพอไม่รู้แล้วกู
ไม่รู้แต่ชุดเหมือนกันน่ะ
<laughs> เออมันไม่ทำหรอกมั้ง เชี่ยใครจะมาทำร้ายกันวะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องเปล่า ไอ้แบงค์เกือบตายไอ้เหี้ยกูเกือบตายกูจะแตก
เอ้าเอ้าแตกแล้วเหรอ
แบงค์มันมีฝั่งนึงมีฝั่งนึง โอ้ยพี่โดน พี่อยู่บนบ้านแอลพี่อยู่บนบ้านแอลชุบได้ชุบได้
อยู่ไหน
ไอ้แบ็คไอ้นั่นไงไอ้นั่นไงที่มันดักมึงเมื่อวานอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่บ้านแอลฝั่งนั้น มันกำลังมามันดักมึงมันดักมึงมันจะฆ่ามึงแบ็ค ไอ้เชี่ยคนเดียว ไอ้สวยสวย
น็อกน็อกน็อกเอ้ยมันน็อกนะ
ไอ้นั่นไงไอ้ไอ้นี่ไงไอ้ที่มันดักมึงเมื่อวานน่ะแบ็คที่มึงไปจะฆ่ามันน่ะใช่ใช่ใช่แต่งตัวแบบนี้เลย
เพื่อนมันไม่อยู่ ไอ้เชี่ย ว้าวไกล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 
มันดักเราสามวันติดอ่ะ เชี่ยแล้วกูค้านก่อนกูค้านก่อน
ปล่อยมัน
กูจะแตกกูจะแตกเออเย่เย่เอาว่าเยี่ยมันดักอีกแล้วว่ะแบ็คชิบหายแล้วมึงอย่าไปยิงพี่ดิอย่าไปยิงพี่ดิยิงไอ้แบ็คคนเดียวดิพี่ไม่เกี่ยวดิ
เกี่ยวดิเกี่ยวดิพี่เปิดประเด็นแล้วเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวเว้ย มึงฆ่ามันอย่างเดียวแบ็คมันต้องแขนมึงแน่ไม่เกี่ยวพี่นะน้องไอ้แบ็คมันเป็นคนฆ่าไม่เกี่ยวเลย
จะอะไรแล้ววะ ใช่อย่างงี้แม่งก็ดัก stream ได้ดิเพราะว่าเพื่อนมันยังอยู่แล้วแม่งก็เกิดมาปุ๊บแล้วมันก็รู้ที่อยู่มันแล้วแม่งก็ยิงมันภูมิใจเหรอ
มาดิครับเดี๋ยวรอบกัดแล้วกันยิงไอ้แบ็คคนเดียวแล้วกันมาดิครับ
มาเลยครับ เอา
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไปท้ามัน
หิวอ่ะหิวอ่ะ รถมาแบ็ค นี่ไงแบ็คมันมาดักมึงแบ็คมันขี่มามึงแล้วแบ็คมันจะไปยิงมึงแบ็ค
มันขี่อ้อมไม่เฉย
ไปดูแล้วไปดูแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะด่ามึงไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยไอ้หนูเนี่ยมันสุดยอดจริงหรือเปล่ากูชอบวะชอบในความพยายามของมันวะพวกเราโดนดัก stream อยู่สามวันเลยนะครับผมน้องอย่าทำอย่างนี้เลยนะ มันไม่ดีนะน้องมาดิซาดสวัสดีครับใจเปล่า ถึงเปล่าถึงเปล่ายิงให้แบ็คได้พี่ไอ้นี่เลยพี่ให้เล่นด้วย
คู่คิดคู่คิดคู่
<laughs> มันเหรอมันเหรอหรือหรือคนอื่น
เรียนแอคอยู่เรียนแอคอยู่พี่
คนอื่นคนอื่นหรือน้องน้องคนนั้นหรือยังไง
ใกล้นั่นเลยไอ้เหี้ยมันเต้นใส่ผมอยู่เนี่ย
กูชุบกูชุบก่อน เข้าวงแล้วนะเดี๋ยวเจอกันพอน้องพอน้องพอแล้วน้องจริงๆควรพอแล้วน้องไม่พอกูจะฆ่ามึงเฮีย แบกพี่บอกแล้วพี่มีเหรียญสิบสี่เหรียญ เฮ้ยมันขี่มาหากู น้องเสื้อพี่มันไม่ดี มันไม่ดีหรอกน้องน้องมันไม่ดีน้องน้องน้องบอกน้อง ไอ้ลูกอีแมมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปกดออกไปเลยปะ
มันยิงกูเหี้ยกดออกแม่งเลยเหี้ยเด็กเหี้ยไอพ่นอีวอสโอเค อ่ารายงานพวกเกียนน้องคนนี้เขาดัก stream แล้วนะครับเขาดักสามวันติดนะครับถ้าใครไม่เชื่อลองย้อนไปดู stream ก่อนหน้านี้สองวัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ปะที่ เจออีกผมกดออกนะพี่
คือจะมาไล่ล่าเราอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
ถ้าถ้าเจอมันอีกผมกดออกนะ
ไอมันชื่อไอพ่นอะไรสักอย่างหรือว่าเจอมันในนาโรบี้ก็ลองดูแล้วกันเช็คดูเอาผวาอะไรไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไปกันต่อครับผมถึงเราจะโดนดักก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้น้องพอแล้วกันนะพอพอดีกว่านะน้องเอาแค่นี้พอดีกว่านะพี่ว่าอย่าต่อดีกว่านะน้องถ้าต่อพี่ว่า
ไป
delay stream น่าจะเยอะขึ้นกว่านี้แล้วน้องหรือว่าใครจะไม่มีทางดักได้อีกต่อไปแน่นอน ถ้าดักได้ให้เตะเลย
คืออ่านดาวอะไรก็จะช้ากว่าเดิมคือ
คือ delay delay กูสองนาทีอ่ะอืม
คือ คือคนตั้งประมาณห้าพันหกพันคนจะรุมด่ามึงอะ
จะทำให้ทุกอย่างมันแย่นะน้องก็มาดิยัดแม่มาดิครับ
<laughs> มาดิไก่
ยัดแหม่มมาดิครับ
อยากเจออีกรอบว่ะอยากเจออีกรอบว่ะ
<laughs> เดี๋ยวส่วนกูกดออกบอกก็อีกเจออีกรอบ
เนี่ยคิดคู่เหรอ
อะไรของมึงนะ
เนี่ยพี่เราเจอมันอีกแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยพี่เห็นนะข้างหน้าพี่
อืม ไหนอ่ะไม่ใช่
เนี่ยไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย
มันใส่หมวกกันนั่นนะหรือว่าเพื่อนมันที่มึงบอกอ่ะ
สองคนเลยสองคนเลยพี่ใช่มันหนักตรงนี้แหละตรงนี้แหละสองตัวนี้แหละสองตัวเลย
ไอ้เหี้ยมั่วอีกได้เหี้ย
มันมี มันมีคนใส่หมวกอะแล้วเปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแค่ชุดมั้ง แต่ใส่หมวกนั่นแหละใช่
ใช่ปะ มาก็มาเหอะได้หมดอ่ะ
เอามาเถอะ ไอ้จ้า
รอบนี้กูเตรียมอ่ะมึงชัวร์ใช่ไหมเนี่ย ไม่ชัวร์
อืม ผมไม่ถึงว่ะ อยู่นะผมมายิงเลยพี่
นี่ไงมันเนี่ยนี่แหละนี่แหละไอ้เหี้ยนี่ไง ต่อยกูต่อยกูต่อยกูต่อยครับกูต่อย
ควาย ควายควายไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ควาย
กลางโคโน่เต้นกูกลางโคโน่เต้นด้วย
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้โง่
กูกลางโคโน่เต้นด้วยนี่แอคแรงเลยด้วยนี่
ไอ้โง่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 ไอ้
สามไปศาสตร์
ด่ากูเหรอไอ้ควาย
ดักเหอแม่งวัดเลยมันจะวัดกับเราเลยเมื่อกี้
อ่า
ท้ายต้นเกมไปมึงไอเวน
ทำหน้าไปดิไอ้เหี้ยตายไปดิควาย
เพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนมานี่มาเหอะเดี๋ยวกูจะยัดหน้ามึงให้บอกเลย
เฮ้ยคนรถรถรถมาพี่รถมานี่
เอาเหี้ยแล้วดีนะกูดีดไม่ไกลหักลงทัน ช่วยได้ช่วยได้เดี๋ยวไปช่วย กำลังเร่งกระดึงไว้
ไปไปไปฝั่งรั้วฝั่งรั้วเลยพี่
ได้แล้วกำลังลง
มันอยู่ในบ้านมันจะไปในบ้านมันอยู่รั้วมันจะไปรั้วเห็นปะ
เขียนดิ อ้าวกูเปิดโคโน่ฟรี แบ็ค
ฮะ
เอาดาวไอสัตว์มันย่อมันย่อ
เอ้าไม่เห็น
พูดไม่ทันพูดไม่ทัน ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ไม่ผมเพิ่งโดดโดดลงมาแล้วผมก็ยิงมันไม่ต้องย่อหรอก
เอออย่าไปย่อเราเราดักก็ดักไปเหอะครับผมอย่าทำอะไรเลยเราไม่อยากยุ่งกับใครแล้วตอนนี้คือขี้เกียจมากเลยปวดหัวมากเลยกับการ
มันรู้สึกผิดอะแบบว่าย่อปุ๊บเอ้าไอ้เหี้ยเขามา
โดนดักอ่ะ เออแล้วแบบ
มาย่อใส่เราแล้วเราไปยิงก็ตายมันยังไงไม่รู้อะ
เออ นี่ดีกว่านะครับน้อง
เล่นเกมปกติเลย
คือ อย่ามาดักเรานะครับ
ก็รู้ว่าเราอยู่ในห้องก็คือแบบก็ก็เออเจอก็เจอไม่เจอไม่เจอเจอก็ไม่ต้องย่อก็ยิงปกติ
เออ ปกติเลยนะครับยิงพี่เขาดีกว่าอะไรเงี้ยขอแค่อย่ามองก็พออย่ามองจอก็พอโกงแล้วกันบอกไม่บอกไม่ฟังหรอกเงี้ยย่อมาดิเฮียกูยิงตายหมดมา
เนี่ยรถ
ทั้งนั้น เอาหุ้ยเฮีย
เออ เชี่ยหัวเลย
ไม่ไม่มีไอ้วะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไปเลย
ไหนวะ
ไอ้พ่นอ้าวพี่ไอ้นี่เลยพี่ไอ้พ่นไอ้ตัวเดิมพี่
เอาอีกแล้ว
มันดักกันง่ายจังวะเกมนี้
เออไอ้นี่อีกแล้ว
ดักง่ายมาก
อีโวตไอ้พ่นอีโวตหัวควยเลยเนี่ย
แล้วมันดักกันง่ายจังวะเอ้ย
เราเจอมาดักอย่างนะครับไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ใส่ชุดฤาษีอ่ะไม่ต้องตามมาเฮีย
ออก ออกไปตาอื่นเลยไหม
มาไม่เป็นไรหรอก น้องๆถ้าดักอยู่ไปไกลนะครับก่อนที่พี่จะโมโห ถอยถอยออกนะครับถอยออกนะครับ
มันมีสมองฟังเหรอไอ้พวกเนี้ย
ออกออกไปเลยนะครับออกไปเลยครับอย่ามาดักอย่ามาดักนะครับเกมไม่สนุกครับ ถอยไปครับเบี่ยงไปเลยเบี่ยงไปเลยครับ ไม่รู้ว่ากูขี่มาถ้ายังตามกูอยู่กูจอดยิงแน่นอนตายไม่ตายกูไม่รู้กูยิงแม่งอย่างเดียว
อยู่
โอ้ยขึ้นป้อมมันก็ได้วะ จะตามมาทำไม เอามายิงกูไหมเนี่ยถ้ายิงกูกูแบบโมโหมากกูด่าแน่ไอ้เหี้ย เอ้ากูโดนยิงไอ้เหี้ย คนอื่นคนอื่นไม่ใช่มันหรอกข้างบนเล็งหัวไอ้เหี้ย อ้ายอย่ามาดักนะครับอย่ามาดักขอร้องครับผมอย่าอย่าอย่าหยุดเลยนะครับหยุดพรุ่งนี้ดีเลย์หนึ่งนาทีแน่นอนไม่ต้องห่วงเริ่มไม่ชอบการดัก stream แล้วนะครับดักแบบหลายวันเกินมันเหมือนแบบพวกที่แบบเขาเรียกว่าแบบ stalker ไอ้พวก stalker รู้จักว่า stalker โรคจิตติดตามคนอื่นเขาแบบไอ้เหี้ยไม่สนใจอ่ะกูจะตามเขากูจะส่องเขากูจะตามเขาไปทุกที่กูจะไปดูเขาอะไรเงี้ยมันอย่างนั้นอ่ะแนวแนวนั้นอ่ะซึ่งมันเป็น feel ที่ไม่ดีมันไม่ชอบผมไม่ชอบเลยผมเข้าใจนะเว้ยว่าต้องการที่แบบเออเหี้ยเหี้ยดักเขาได้ว่ะคือเท่ไอ้เหี้ยกูดีใจว่ะอะไรเงี้ยเข้าใจด้วยแต่ผมไม่ดีใจเลยที่ผมโดนดักนะผมไม่เคยดีใจสักครั้งเดียวนะเว้ยถ้าดักครั้งเดียวอ่ะโอเคเจอกันเอ้ยผมเจอพี่อะไรเงี้ยย่อย่อมาย่อใส่โอเคครั้งเดียวผมโอเคเว้ยแต่ถ้าหลังจากนั้นอ่ะมันเยอะเกินไปมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับหยุดนะครับหยุดดีกว่านะครับพี่บอกพี่ขอสั่งนะครับให้หยุดนะครับ มัน stalker นะครับอย่านะครับ stalker ไม่ใช่สต็อกเออสต็อกก็ได้อ่ะเปลี่ยนสต็อกสต็อกนะครับเป็น stalker เอาตัวอะไรตัวหนึ่งตัวสองเอาตัวสองอ่ะ
เต็งเต็งห้าเอี่ยวเปิดมาเปิดมา
เต็งเต็งอ่ะ อ่ะโดนแดกใจใจมาครับ
อ๋ออ๋ออะไรวะ
โดนไปดีโดนดีซาดโดนไปดี
โอ้เออไปไปแต่ตาหน้าไหม
มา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 ออกไปดีสิบไฮโลไป่ดีเรียบร้อยเฮีย
อา
เล่นพนันออนไลน์ <laughs> พนันออนไลน์แบบโกงโกงร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มาแจกแจกไพ่แจกไพ่แจกไพ่เป็นป๊อกเด้งแล้วกันรอบนี้อ่ะเอากี่ขากี่ขา
เอาสองขาเอ้ยขาเดียวพอขาเดียวพอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสองใบเอาเอาไงเปิดเปิดเปิด
อ่าป๊อกเก้าสามเด้ง
ได้ เดี๋ยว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 กูดูกูก่อนเดี๋ยวกูดูกูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวดูไพ่ก่อนเออเฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาเอาแล้วกันเอาแล้วกันเอาเอาเพิ่มเป็นสามใบสามใบ
มี อ่า สเต
สามผีไอ้เชี่ย
นั่นไง
จ่ายจ่ายครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
จ่ายครับเอามามาครับเอามาครับแพ้ครับ
อ่าโอ้เล่นอะไรก็เพว่ะแม่งเอ้ยเออพอวันนะวันนี้เจ้าเดี๋ยววันหลังแล้วกันตังค์หมดละ
เออไว้เขาเรียกมาหลังเขาเรียกมาหลัง ผมจะมีพอรถมา
เดี๋ยวครับ
ไอ้นั่นอีกแล้ว
ก็บอกไปแมปแมป
อีกแล้ว ก็เพิ่งบอกไปนะ มันอะไรนักหนาวะเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมมันดักง่ายจังวะเกมเฮี้ยนี่ระบบสุ่มมันยังไงวะ
มันอะไรนักหนาเนี่ยฮะทำไมชอบดักจังฮะไม่ชอบเริ่มไม่ชอบแล้วนะ
งง เฮียโรคจิตวะไอ้เหี้ยกูเจอกูโรคจิต
โรคจิตแล้วไอ้เหี้ย โรคจิตของจริงเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบนั้น ไม่อยากจะว่าอะไรนะแต่มันไม่ใช่อ่ะเออไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าน้องเสียเวลาจริงๆแรงรถเปล่าๆแรงสามพันแปดแล้วนะ เท่าๆกับพี่เลยนะดาวหนึ่งด้วยแดงดาวหนึ่งอ่ะไปหาดันแรงดีกว่าน้อง สบายใจกว่าเยอะจิบหาดักเลยชิบหายไม่ใช่แฟนคลับกูแล้วไม่นับเป็นแฟนคลับแล้วไอ้เหี้ยไม่นับเป็นโรคจิตคนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเจอมันอีกแล้วครับผมไอ้เนี้ย
อยากโดนดักสตรีมจังเลยอะครับ
ไอ้ว่าสิบลูก อย่าโดนดักสตรีมจังเลยอ่ะอะไรนะอะไรนะ ชื่อตัวละครอะไรนะโวตโวตอะไรนะเอาชื่อเข้ามาใช้แล้วก็ไก่ไม่ไก่นะสรุปไก่
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเลยวดวด อืมไก่ไม่ใช่ไก่ควายพี่ควายมันบอกไม่ใช่ไก่ไงเป็นควาย
ควายมันจะมีปีกได้ไงมึงบ้าเปล่าควายไม่ปีก
เฮ้ยควายมีปีกไงควายยูนิคอร์น
<laughs> ควายยูนิคอร์นเหี้ยอะไร มอบข่าวไอ้เหี้ยควายว่ามึงอะมีเขาเป็นยูนิคอร์น
อ้าวผสมพันธุ์กันไง มันผสมมันผสมพันธุ์กันไงอันนี้คือผสมพันธุ์กันปุ๊บคือแบบมันได้มาสองเขาเลยนะ
เหี้ยยูนิคอร์นไม่เลือกบ้างเหรอวะ แบ็คมันดักเราได้ข้างหลังมึงอะ
นะ
นี่วิ่งไปนู่นละ
มัน มันใช่ไหม
มันโหดีเลยหนึ่งนาทีนะเว้ยเนี่ยแม่งโรคจิตชิบหายไอ้เหี้ย
นี่ไงพี่ดูดิข้างหน้าผมเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย
พูด นี่นี่มัน
ไปไปพี่เกมอื่นเกมอื่นเกมอื่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
กูกดออกอะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แม่งดักเราห้าวันห้าวันติด แล้วผมเพิ่ม delay จากเมื่อวานสามสิบวิตอนนี้เป็นหนึ่งนาที
แล้วผมเชิญแล้วไง เดี๋ยวปรับเป็นสองคน
มันยังดักผมได้คิดดูดิโอ้โหสุดยอดกูยอมรับมึงเลยสุดยอดจริงๆไอ้หมอนี่มันดักเราห้าวันติดเว้ยผมดูมองดูแล้วมันโรคจิตเกินเว้ยผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ ห้าวันครับใช่ห้าวันติดไอ้ที่ใส่ชุดเสื้อชนเผ่าอ่ะคนป่าแล้วก็ใส่หมวกไอ้ อะไรอ่ะ ไม่รู้อะช่างแม่ง
เออนะเพิ่งอะไรเนี่ยช่างแม่ง
ใส่หมวกก่อสร้างอ่ะนั่นแหละกางเกงสีดำรองเท้าสีเหลืองอ่ะดักจนผมจำได้คิดดูจนผมรู้ว่ามันอ่ะไม่รู้ว่ามันจะดักทำไมนะไอ้นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับแม่งโรคจิตที่หายนะครับผมผมรู้สึกเหมือนโดนคุกคามนะมันไม่ไม่ไม่เหมือนแบบรู้สึกแบบนี้ผมรู้สึกโดนคุกคามมากกว่าไม่รู้สึกสนุกกับมันนะกับการดักอย่างเงี้ยห้าวันติดอ่ะ มันเปิดฟังหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยต่อไปถ้าเห็นแม่งเราจะกดออกนะครับให้มันดักไว้ถ้าดักได้กูกดออกอ่ะ นอกจากมึงจะเปลี่ยนเสื้อมานะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เปลี่ยนมารู้ชื่อก็สองตัวแม่งก่อนว่าเปลี่ยนเป็นอะไรถ้าแม่งยิงเราได้นะ
อืม เออไม่ยากหรอกมึงดักได้แค่รอบเดียวอ่ะ
อืม พี่มันดักได้ออกเลยพี่
สวัสดีครับ
ดักได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ออกเลย
มันไปหลบแล้วมึงดูมันหลบไปหลบแล้ว เหี้ยโรคจิตชิบหายเหี้ยเดี๋ยวกูด่าแม่งก่อน มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะไอเด็กเหี้ย มึงโรคจิตเกินไปแล้วนะกูบอกเลยนะกูไม่รู้จะพูดยังไงมึงดีเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆดีเลย์หนึ่งนาทีมันดักได้ โอ้โหมึงอยู่บ้านกูปะเนี่ยกูอยากรู้มึงได้อยู่บ้านกูปะเนี่ยมึงออกมาดิมึงซ่อนอยู่ไหนไอ้สัตว์ มึงออกมาไอ้เหี้ย มึงอยู่นี่เหรอ
ไปถึงก็แดงสองดาวอย่างเงี้ยถ้าเล่นถ้าโดนอย่างเงี้ย
โหไอ้เหี้ยแม่งดักได้เฉยโอ้โหดัก stream โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เกมเหี้ยนี่แม่งก็ดักง่ายชิบหาย
ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับน้องคนนี้มากๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเว้ย คือเราเห็นอย่างนี้คือเราออกทันทีนะไม่คุยกับแม่งนะครับไม่ไม่ไม่เป็นเสวนาเหี้ยกับแม่งเสียเวลาคุยนะครับไม่ไหวจริงว่ะน้องแม่งทำเกินไปด้วยบางทีนะคือมันน่าเกลียดนะเว้ยคนคนเขาดูอยู่นะเว้ยคนเขาดูเป็นพันสามพันสี่พันคนเนี่ยเชี่ยน้องทำตัวน่าเกลียดมากพี่พูดตรงๆนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องเว้ยที่น้องจะมาดักพี่แบบแม่งดักติดต่อห้าวันวันละไม่ต่ำกว่าสองตา
นั่งขำอยู่บ้างเนี่ย
ผมพูดอย่างนี้เลย
ถึงจะย่อเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ช่างเถอะมันก็เดินสี่คนด้วยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง มัน มันควรจะเป็นแค่รอบเดียวถ้าย่อมันเพื่อนอะไรมันแค่ควรจะเป็นแค่รอบสองรอบไม่เกินนี้พอนะครับแม่งดักติดต่อกันห้าวัน
มันก็แบบ เออ
เหี้ยเกินนะครับอย่าทำนะ น้องอายุแค่สิบสามปีนะจากผมไปส่องโปรไฟล์มาในเกมอ่ะอายุแค่สิบสามปีนะครับพี่บอกไว้ให้คิดนะให้เราคิดได้นะก่อนที่เราจะโตไปเป็นไอ้ผู้ใหญ่เหี้ยนะหรือวัยรุ่นหัวควยอะไรสักอย่างนะครับคือโมโหแล้วตอนนี้คือผมโมโหแล้ว มันไม่ใช่เรื่องนะน้องพี่ไม่พูดกับน้องดีๆแล้วนะเพราะว่าพี่พูดไปสามวันที่แล้วแล้วสองวันที่แล้วแล้วพี่พูดแล้วน้องยังไม่เข้าใจอีกนะครับคือพี่ไม่พูดดีด้วยแล้วนะครับ
ว่างขนาดนั้นเหรอเหี้ย อยู่เตียงโรง
ว่างด้วยโรคจิตด้วยเฮีย
เป็นเด็กเอ๋ยอยู่เตียงโรงพยาบาลเหรอ
แม่ไม่ดูเลยนึกไงวะเฮีย
แบบ
แม่ดูน้องหน่อยดิเฮ้ยแม่ ได้ยินผมเปล่าผมพูดผ่าน stream แม่น้องเนี่ยน้องน้องที่เขาเล่นเกมอยู่เนี่ยอายุสิบสามปีอ่ะมานั่งหัวเราะยิ้มอยู่เนี่ยว่ามันดักผมได้อ่ะดูหน่อยครับแม่ดูมาหน่อยครับผมไม่ไหวแล้วมันดัก stream ผมมันมันกวนผมในเกมกูฟ้องแม่มึงอ่ะกูบอกเลยอ่ะ เจออย่างนี้เข้ามันก็โมโหเหมือนกันครับผมต้องขออภัยทุกคนด้วยใช้คำหยาบนะครับผมดักวันละสองครั้งโอ้โห เอฟ ซี จัดไอ้เหี้ยต้องมา เอฟ ซี กูแล้วโรคจิตแล้วแบบเนี้ย ผมจำชื่อมันได้นะเว้ยไอพ่นอีโวตพิมพ์หาเลยเผื่อเจอมันก็เสร็จกูอะ
นี่ ยู ไอ ดี มัน อ่าไปเพื่อไอในในกลุ่มก่อน
มึงจะส่งในนี้เหรอให้คนรู้ไปเลยมาอ่ามามา
อ่า ในทีมเลย
แบ็คได้ ยู ไอ ดี มันมาแล้วนะครับ นี่คือ ยู ไอ ดี มันนะ
มีแคนด้วยพี่
ผมดู กูติดต่อแคนแม่งด้วยไอ้เฮียไล่ไอ้เฮียนี่ออกสัตว์แคนแม่งเข้ามั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ลูก ลูกแคนมึงส้นตีนมาก ลูกแคนโคตรส้นตีนเลยดูดิ
อ่ะโอเคเจอแม่งแล้วนะครับผมนี่คือมันนะครับนี่คือมันนะ
อะไรเงี้ย
ไอ้ที่มันดัก stream เนี่ยนี่คือมันนะ สิบสอง วาย แน่เปลี่ยนเปลี่ยนจากสิบสามเป็นสิบสอง <laughs> อายุมึงลดเลยสัตว์เด็กเขี้ย นี่คือชื่อแคนนะผมจะตามหัวหน้าแคนก่อนเพราะว่าหัวหน้าแคนน่าจะมีชื่อเฟซมีอะไร อ๋อไปพิมพ์ค้นหาแล้วมันมันไปส่องได้ปะ ใช่ป่ะแบ็ค ส่อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเข้าว่าต้องเข้าอย่างเดียวหรือต้องส่องพี่เข้ารหัสไก่ได้ไปเข้าเลย
จบแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้แหละครับมาดูกันว่ามาค้นหาความจริงกันว่าแม่งยังไงผมจะติดต่อหัวหน้าแคนให้ได้ เนี่ยเขาบอกว่า ยู ไอ ดี นี้แบ็คมึงมึงลองลองดูมันใช่ใช่หัวหน้าเอ้ยกูค้นดูเองก็ได้นี่หว่ามีคนให้มานะครับว่า ยู ไอ ดี เนี่ยคือหัวหน้าแคนเขา อ่าโอเคได้ละเจอหัวหน้าแคนละผมจะทำการ add หัวหน้าแคนไป ผมไม่รู้ว่าเขาจะรับหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนไอ้น้องนั้นมันก็เล่นเก่งเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าไอ้น้องนั้นมันก็เล่นเก่ง
นี่ก็สี่ตังสี่ตังเก้าแต่ว่าไอ้นี้
เฮ้ยหัวหน้าแคนมันออนไลน์แล้วแบ็ครับ add กูแค่นั้นแหละหัวหน้าแคนรับ add กูพอแค่นั้นแหละ รู้เรื่อง
จบเลยทุกอย่าง
หัวหน้าแคนออนไลน์นะครับตอนนี้คือผม จะทำการ add หัวหน้าแคนไปนะครับให้หัวหน้าแคนรับ add ผมแล้วผมจะเรียกหัวหน้าแคนมาคุยก่อน เพราะหัวหน้าแคนไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรอ่ะเขาต้องรับ add ผมอยู่แล้วนอกจากหัวหน้าแคนจะรู้จักกับมัน ออนไลน์นะครับออนไลน์แล้วนะแต่ว่าผมต้องบอกว่าเขายังไม่รับ add ผมนะคือไม่รู้ว่าเขาเล่นเกมอยู่หรือเปล่าคือถ้าเล่นเกมอยู่มันจะไม่ขึ้นไงแต่ถ้าเขาอยู่หน้าล็อบบี้มันจะขึ้นเออ
แล้วก็ไม่
พี่เอาคนเดิมอ่ะ
มันรับอย่างไอไอไอโยศมารับพี่อย่างดูดิมารับพี่แล้วมันบอกเนี่ยมีคนบอก
ใช่เหรอ มามึงได้คุยกับกูแน่นอนมา มันรับ add ผมแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยกำลังขอเข้าอยู่นะ ให้เตรียมพร้อมนะครับ มา
ไม่ stream มันดี
ร้องไห้อยู่ป่ะจะน้ำตาอยู่
เป็นยังไงน้อง เรื่องนี้เราจะจบยังไงดี
พี่อันอันนี้ผมผมไม่ผมไม่ใช่คนดักกับเพื่อนผมนะมังกี้เลียมไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่าไม่ไม่ใช่แต่น้องจะเอายังไงดีเราเราคือมังกี้ใช่ไหมที่พูดอยู่
ใช่ ครับผม ใช่ผม
โอเคไม่ต้องพูดแทนเขานะไม่ต้องพูดแทนเขาให้เขา
มังกี้พูดใช่ใช่
เดี๋ยวไปไหน
ขอโทษเป็นคำพูดอย่าพิมพ์มา
เพื่อน
เราเราทำไมทำอย่างนี้พี่พี่เตือนเราไปหลายรอบแล้วนะ
ห้าวันแล้ว
นี่คือวันที่ห้านะ เราขอโทษดีๆดิลองขอโทษดีๆดิเอาแบบ
เดี๋ยวผมคุยกับหัวหน้าแคนให้ครับ
ผมขอโทษ ครับ
เอาเอาชัดๆเอาชัดๆอย่าอย่าเปิดปิดไมค์เราจะทำแบบนี้อีกไหม
ไม่ทำครับ
ไม่ทำพี่เข้าใจนะว่ามันสนุกนะเว้ยแต่พี่มันไม่สนุกด้วยนะเว้ยเราเข้าใจเหตุผลพี่แล้วใช่ไหมว่าพี่
ครับ
พูดว่ายังไงแล้วแล้วไอ้ที่สี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันมันมีคนพาเพื่อนผมดักครับพี่มันมีคนพาเพื่อนผมดักด้วย
เราไม่ได้ฟังพี่เหรอ ไม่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 เกี่ยวแต่เพื่อนเรามาทุกรอบเพื่อนเรามาทุกรอบเลย
มีอีกคนนึงดักด้วยพี่แต่เขาหนีไปแล้วอะครับพี่ตอนเนี้ย
อีกอย่างหนึ่งคือพี่เห็นเขาทุกรอบเลยนะเว้ยเพื่อนเขาน่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆหรือว่าแบบคนละคนเรื่อยๆอันนี้พี่ไม่รู้แสดงว่าเขาอ่ะควรจะเป็นแกนนำเพื่อนมากกว่าที่เพื่อนจะเป็นแกนนำเขายังไงหัวหน้าแคนก็ต้องรู้เรื่องนี้ พี่จะไม่เอาเรื่องอะไรนะเพราะว่าเราเรามายอมรับพี่โอเคที่เรามายอมรับมาขอโทษพี่พี่โอเค
หัวหน้าหัวหน้าแคน
แต่อย่างแรกที่เราต้องโดนเนี่ยแน่นอนออกจากแคนแน่นอน
ให้แม่งออกเองได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับหัวหน้าแคนให้ได้ไหมพี่ให้พี่ไอ
เหี้ยเปลี่ยนชุดละ
ไอคน
พี่ add ไปแล้วนะหัวหน้าแคนบอกหัวหน้าแคนรับ add พี่ดีกว่าเชิญเข้ามาดีกว่าพูดให้พี่ได้ยินเลยดีกว่าว่าจะดำเนินการเขายังไงพี่เข้าใจว่าเรา เอฟ ซี พี่นะวะแต่แต่น้องทำอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการแบบทำร้ายคนที่เราชอบอ่ะเข้าใจปะ
พี่พี่พี่ครับหัวหน้าแคนผมอยู่ในกลุ่มครับตอนนี้หัวหน้าแคนอยู่ในกลุ่มครับ
สนุกว่ะ ในกลุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
เขาควรรู้เรื่องแล้วนะตอนเนี้ยพี่ว่าได้บอกเขาปะว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ทักไปดิ ทักไปดิ
ผมบอกก็ไม่หาพี่ผมไม่รู้มันเป็นไรแต่ต้องดูก่อนครับ
พี่ add ไปรัวๆนะพี่ add ไปรัวๆเขาไม่รับ add พี่เลยนะเหมือนหัวหน้าแคนจะไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนะ
เดี๋ยว พี่พี่ครับพี่รับรับ add ผมนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเข้าไปผมเชิญ
อ๋อเชิญเข้าไปหาอ่าหัวหน้าได้
ใช่
อ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
ใช่ครับใช่ โอเคครับ
อ่ะมา
พี่พี่ครับมันมันหัวหน้าแคนผมเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะครับพี่มันหัวหน้าแคนเขาไม่สนใจเลยเหรอครับพี่ผม
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะนะ
ผมไม่ค่อยสนิทกับเขาไอ้นั่นครับ
เราก็ต้องติดต่อได้สิเพราะเราอยู่ในแคนใช่ปะอยู่ในแคนเขาปะ
ใช่
เราเรามีกลุ่มไหมแคนแคนเรามีกลุ่มไหม
แคนผมมีไม่มีกลุ่มครับไม่ได้ไม่ได้เทสครับ
เป็นแคนที่ไม่ได้ test เข้าแบบไออาจจะแบบทักหาเข้าหรือว่าโซนฟรีตายเข้าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับเขาเขาให้เข้าด้วยครับเขาให้เข้ามา
ไม่เห็นใครแบบไอพูดมีไมค์มีอะไรดีๆหน่อยก็เข้ากันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่
พี่ทำไงว่าไม่ให้เจอเราดีวะไม่รู้ว่าเราจะดักพี่หรือเปล่าเราแก้สถานการณ์น้องน้องพูดดิน้องน้องเราเราจะแก้ยังไงเราจะทำยังไงเราจะเลิกดักพี่หรือเราจะยังไง
เลิกดักครับแล้วแล้วก็มาหาปั๊มทีวี
ไปทำอย่างอื่นแทนเออพี่ว่าไปหาเราไม่ซีแรงเลยหรอวะเราแบบมากดยิงพี่แล้วตายอะไรเงี้ยหรือว่าแบบโดนที่อื่นฆ่าอะไรเงี้ย
เพื่อนผมก็
บางทีก็ตีอยู่ครับแล้วก็บางทีก็ไม่ตี
คือพี่เห็นแต้มเราสามพันแปดแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่เล่นๆนะแบบดาวอีกสักอีกสักแป๊บอะไรขึ้นสองดาวแล้วน่ะ
บางที บาง เพื่อนเออเพื่อนผมมันเล่นชิวๆครับพี่ไม่คิดอะไรมากก็เล่นไปเรื่อยมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเองก็ไม่ตั้งใจจะขึ้นถึงดาวเลยครับ
ไอ้หัวหน้าแคมบอกไม่รู้กูจะเล่นเกมไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพี่พี่ไปนะครับ
โอเคน้องยุบกลุ่มไปแล้วนะครับเดี๋ยวน้องเขาบอกแป๊บหนึ่งนะครับรอหัวหน้าแคนอย่างเดียวครับตอนนี้คือรออย่างเดียวนะครับผมเอาละหัวหน้าแคนมาแล้ว เอาทำไมหัวหน้าแคนมีสองชื่อวะ หัวหน้าแคนพูดหน่อยเร็ว โอเคคนซ้าย
ใครวะ ไอ้นั่นเปล่า ว่า
พี่วินสุดหล่อไงพี่วินสุดหล่อไงสุดหล่อเท่เฟี้ยวที่สุดในวงการ อ่าหัวหน้า clan ครับน้องคนเนี้ยน้องไอพ่นเนี่ยอยู่ใน clan เราเนาะตอนแรก
ใช่ครับ
มันจะมีชื่อน้องคนนี้อยู่ที่บอก
เด็กในแคนไปก่อวีรกรรม
ที่เพิ่งออก clan ไปอ่านี่คือลูก clan เราที่ผมจะมามาวันนี้ก็คือน้องคนนี้เขาดัก
พี่น้อง
stream ผมอ่ะห้าวันติด
โอ้
อ่าและวันละสองรอบบวกดักอ่าบางทีเขาก็ยิงผมบางทีเขาย่อแต่ผมแต่ว่ามันก่อกวนอ่ามันเป็นการก่อกวนผมจนผมเครียดจนถึงวันเนี้ยผมก็เลยแบบ
อ๋อ
add น้องไปไม่ไหวละผมก็เรียกน้องมาคุยก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าเออน้องจะ
ครับ
ทำยังไงน้องจะเลิกดักไหมอ่าก็ให้ขอโทษขอโพยกันเรียบร้อยอ่าตัวนี้เรียบร้อยคุณอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะแต่สำหรับผมอ่ะมันเป็นการก่อกวนทำให้ผมเครียดและคนดูไม่สนุกกับผมเพราะว่าผมหัวร้อนและทำให้คนดูผมลดลงทำให้ผมเสียหายทำให้ผมเสียรายได้ อ่ะมันมันมันกระทบถึงตรงนั้นเลยผมก็เลยจะมาบอกหัวหน้า clan ว่าเวลารับลูก clan เนี่ยอยากให้สร้างกรุ๊ปสร้างอะไรกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกผมกลัวชื่อ
อ๋อ
clan เสียหายแล้วเขาจะด่าหัว clan ได้เขาจะว่าหัว clan ได้เออใช่แต่แต่เราไม่ว่าไม่ไปด่านะครับเราไม่ได้มาว่าอะไรแต่ผมมาบอก
อ๋อ
เฉยๆว่ามันเกิดเหตุ
ไม่อันนี้เรื่อง
ไอเคนเนี้ยมันเป็นรหัสซื้อไงแล้วก็มันมีแคนแถมมาด้วยแต่ทำเป็นแคนสาธารณะไม่ได้ทำแบบจ้างอ่ะ
ใช่ครับ ด้วยความที่มันสาธารณะนั่นแหละมันเลยเกิดเหตุนี้ขึ้นผมว่าทำเป็น official ดีกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุนี้ขึ้นอีกเออผมกลัวอย่างนั้นเรื่องมันจะไปถึงตำรวจแล้วตอน
จะ ก็ ใช่
<laughs> ถึงขั้นนั้นได้เลยนะเพราะว่าเขาทำผมเสียหายจริงเว้ยเออคนดูผมลดโอกาสที่ส่งดาวผมก็หายอ่ะถ้าจะพูดในเรื่องเชิงธุรกิจ
ได้โอกาสเจอเลย
ครับครับพี่
เออมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นนั่นแหละผมอยากให้ทำเป็น official มากกว่าแต่มีกรุ๊ปมีอะไรกันอ่ะดูดูแลให้ดีๆดีกว่าเออเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุนี้ขึ้นเดี๋ยวมันจะโยงมาหาหัวหน้า
ครับ
clan หัวหน้า clan มีส่วนร่วมมาว่าไอ้นู่นนั่นนี่ มั่วอีกอ่ะโอเคผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันแล้วก็น้องก็ขอโทษผมแล้วแหละผมก็โอเคแล้วผมไม่มีติดอะไรแล้วแล้วน้องก็สัญญาไม่ไปดักแล้วเออแต่ถ้าดักอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีโอเคเรื่องจบแล้วนะครับทุกคนเนี่ยผมไม่ได้
โอเคครับ ขอโทษด้วยนะ
stream เลยคือผมก็นั่งบ่นเนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมเลยผมนั่งบ่นมาหนึ่งชั่วโมงอะ
โอเคครับผมขอโทษด้วยนะครับพี่
กับเรื่องน้องคนเดียวเนี่ย จบครับผม เรื่องจบแล้วนะครับสรุปคือ clan เขาอะไม่ได้เป็น official clan เขาแบบให้คนที่ไหนเขามาไม่รู้ไม่ได้ test ผมเลยฝากว่าเอออยากให้ทำเป็น official หน่อยเดี๋ยวเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็ใครที่ทำ clan อยู่ก็ระวังแบบนี้ด้วยนะครับคนที่แบบไม่ได้แบบจริงจังแบบเอ้ยเข้ามาเหอะอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องผมว่าควรทำจริงจังได้แล้วนะครับไม่งั้นเป็นอย่างนี้อีกได้แต่อีกอย่างหนึ่งก็ไม่โทษ clan ไม่ได้ครับต้องโทษที่ตัวน้องด้วยนะครับที่ทำอะไรแบบนี้ไปแล้วไม่ได้คิดโอเคก็พอไปดีกว่านะครับเรื่องมันยืดเยื้อแล้วนะครับแล้วก็ผมเคลียร์จบแล้วพรุ่งนี้ผมไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับหวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้ stream กันอย่างไม่มีข้อติดขัดอะไรนะครับผม